สุขสวัสดีพี่น้องชาวภาษา เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน อืมมื้อนี้ยากลำบากส่ำใดเจ้าเบิ่งเบิ่ง <laughs> ระว่าให้ข้อยไปบุกทางไปบักอย่างไกลโอ้เอ้ยไปเฮาไปเบิ่งกัน ตอนนี้ก็น้ำรวดครับ นี่รถพี่อัพรถไถเขามาลากรถพี่อัพรถพี่อัพตกมื้อนี้บ่พี่ เจ้าว่าคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเขาว่า ความคิดไปความคิดมัน <laughs> เขาว่าพี่น้องเอ้ยเอามันมีทางเขาทางเดียวบ่
นะ
มันมีทางเขาทางเดียวติ
พูดแบบไปไม่ได้
เออแกคือบ่มาทางสุด
แกมาคุณนะ
เอาแล้วแกขึ้นมาหยังมาหยังมานี่ ถอยอย่าว่าถอยตั้งลำถอย เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ยเกือบกับบ่ได้ใส่เด้อนี่ข่อย แม่นถ้ามึงบ่ไปยืนไปลัดกูอยู่หั่นกูก็ตะเลิดอีก เป็นไดเป็นได ค่าลากก็สิเอาบ่แพงนะครับ สี่พันห้าร้อย นี่นะครับ <laughs> ตีเว้าเล่น เนาะ โอ้รถไถพุ่นยากฮอดรถไถ ใส่โซ่ผู้ใดเอาโซ่มาให้มึงหรือมึงเอาโซ่โอ้เอาโซ่มานำ
เออ
เดี๋ยวกูเบิ่งก่อนมันเป็นนักขึ้น โอ้ยถอยขึ้นรถนี่ซ้ำนี่
รู้ไปอยู่เลย เรียกว่าเขาสิ
ฮะ
เรียกว่าเขา
แม่นบ่ เดี๋ยวรอรถไถอีกคันหนึ่งมาลากครับ
ข้างไหนมันไม่เหรอ
ฮะ เออพุ่น มันมันครับพี่น้องวันนี้มัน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  มันแน่นอนครับมันแน่นอน จวดครับจวด
ไม่เราพูดได้พวกตกถึงบ้าน
ใช่
มองนั่นละเป็นช่องไม่
เอามันคือมาได้ครับมันตกเหรอ อ่าอ่านี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอา ถ้าเบิ่งมันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นจะว่า กะพุ่นล่ะครับติดมาแต่พุ่นล่ะพี่น้อง กะลากมาครับลากมาเรื่อยๆลากมาลากมามาฮอดบักนี้บักคนขับรถไถมันบ่ได้มื่นตาครับมันก็เลยตกทางฝั่งนั้นนั่นซับ รถพี่อัพกะมันมีทางเข้าหลายทางอยู่พี่น้องแต่ว่าแกแบบว่าแกมักบู๊จักหน่อยนะแกมักบู๊จักหน่อย แกมักบู๊จักหน่อยเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งหม้องพุ่นอีก โอ้รถไถมาสิมาได้รถไถใหญ่ มันสิบ่แข้งแน่งๆสิบักฟี่ มึงยา มันสิเอารถข่อยมาลากวะนี่แหมดีนะข่อยรับโทรศัพท์ช้า บักเหลี่ยมมันไปไสล่ะมันคือนานมาแท้
ไม่ใช่เขา
พญาตาคือบ่ขับออกมา มึงก็บ่โทรหาก็บ่อัน โทรศัพท์ก็บ่มีเงินเนาะมึงเนาะโอ้ย นี่พี่น้องโอ้มันแข็งอยู่หม้องนี้บ่ต้องย้านครับมันแข็งอยู่ มาใส่หม้องได้เลยเด้นี่ นี่แหละครับคุณ บ่แม่นมันสิไปติดในป่ายางอีกติพี่
บ่ติดดอก
ในป่ายางมันแข็งเนาะ เดี๋ยวพาสำรวจทางกันเนาะพาสำรวจทางกันพี่น้อง
แต่เขาสิเข้ามาบ่ฮะ
ผู้ใดที่เข้ามา
บ่มี
ปะป้าอ้อยผู้ใดป้าอ้อยพญาบุบ่
อืม
เออ อันนี้ป้ายางผู้ใด
พยายามให้ดู
ฮะ
พยายามให้ดู
โอ้เพิ่นกรีดยางให้พญาโบบ่
บ่แม่นคือมันมันมัน
อันนี้ของผู้ใดพญาโบแกกรีดเองบ่แม่นติ
อืม
ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่นะครับ โอ้หันมึงกับเขามาทางนี้บ่
อืม
แม่งอย่าว่ามากรีดยางเลยเว้ยเมื่อคืนนี่ กูว่าแม่นเลยนี่ กรีดยามใดวะ มันก็ตกตั้งแต่หกทุ่ม
อีกแต่ยามหัวเขาแรงนี่
ฮึ สนุกแล้วครับ เป็นบ้าละกูค่อยว่า โอ้ผลเขาไปเก็บ ฝนตกลิ่นๆก็มาเก็บยางเนาะโอ้ยกูนอนอยู่บ้านพุ่นเนาะกู กำลังนอนแสบๆอยู่
อยู่ให้นอนด้วยกัน
เซอร์เวย์ทางเซอร์เวย์ทาง ตอนนี้มันสิมาจักเที่ยวว่ารถไถนี่
ขึ้นมีสายเก่าคุณ
มีกับไฟบ่มึง ดังไฟนี่นะ หนาวแล้วเว้ย เสียงรถผู้ใดมาวะ
รถภูเขา
เอามึงโทรบอกพ่อใหญ่มึงอยู่บ่
อืม เป็นปีน
เซอร์เวย์ครับเซอร์เวย์ทางน้ำห้วยมากอย่างแห้งเนาะอื้อ สนุกสนานเฮฮาโอ้ยปาร์ตี้ อ้อยก็ล่มแล้วพี่น้อง อันนี้อ้อยรถอ้อยตอสองหรือตอแรกวะอ้อยตอแรกนั่นอ้อยพญาโบไหม
เราที่เราหาวะ
แม่นบ่เพิ่นปลูกใหม่เด้ล่ะ คลิปนี้ก็เบิ่งไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง เออปลามีปลาเฉยวะ เดี๋ยวมองมาใส่ ถ้าเป็นเจ้าเจ้าสิกล้าขี่เข้ามาบ่ เอฟ ซี ถนนแบบนี้ข้อยถามเนี่ย ข้อยอยากรู้คือกันล่ะเจ้าเป็นเจ้าเจ้าสิกล้าขี่เข้ามาบ่ ข้อยว่านี่ข้อยจักสิกลับคืนได้บ่ได้เด้อข้อยย้านถนนขาดลัดทางอยู่ ผู้ใดผู้ใด ไม่มีจิตอีหลี โอ้จานกรก็มาเว้ย พ่อมันก็มา โอ้มาหลายแท้วะโอ้ทีมงานเขามาหลายครับ มายืนเบิ่งนะมายืนเบิ่งบ่ได้มาหยังดอกมายืนเบิ่ง มายืนเบิ่งครับพุ่นทีมงาน ทีมงานกับทีมงานขี้กระตือกนะทีมงานก่อนมาที โอ้ยเฟรมก็มาเว้ย ทีมงานเข้ามาแล้วครับทีมงานเข้ามาแล้วทีมงานปาก่อนครับ มาซอยน้องน้อง มาซอยหน้าบ่าว ยังดีครับยังเป็นยังบุญยังคุณอยู่มาซอยน้องซอยหนุกหูจักความอยู่ เอ้าคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนล้างรถกันต่อเด้อครับเด้อ ว่ามันสิไปหรือบ่ไปมันบ่ไปก็นอนอยู่นี่แหละ เนาะบ่ยากจักหน่อยนี่ล่ะ แม่นบ่ เอฟ ซี
นี่พี่ รถมันดึงหัวลงมานี่
จั่งใดคือกล้าขี่เข้ามา
มันได้ปัดลงมากัน
แน่นอนโพดแต่มอเตอร์ไซค์ยังบ่กล้าเข้ามาเลย
เนี่ยบ่
แน่นอนอีหลีว่ะ
มาสูตรตรงนี้
คือเทื่อแกสิเป็นคนย่างมาเมืองเด้ว่ามันเออลงได้บ่จังซั่นจังซี่ บัดนี้เกิดอาการขี้คร้านขึ้นแล้ว
มันอยู่พี่มันพ่อใหญ่
มื้อนี้เอิ้นอาการขี้คร้านก็เลย
เกิดอาการขี้คร้านแล้วอุ้ย
ผิดพลาดทาง
พูดแล้ว
ลุยลุยไปเลย
ทางมหาวิทยาลัยหน่อยหนึ่งครับบ่แม่นเทคนิคเด้นี่ส่ำนี้ต้องมหาวิทยาลัย
เฮ้ย ขับมา
พูดแล้วคนไป คนไปไอ เอารถคน
โอ้ผมนับถือใจจังเลยกล้าครับผมมา
ส่ำนี้
จังไดมันก็แฉลบลงข้างทางอยู่แล้ว
จิบจิบส่ำนี้จิบจิบ
เอ้ย
ถ้าเป็นข้อยนี่เหยียบร้อยยี่เลยส่ำนี้บ่มีตก
บ่ แมนยูเกอร์คือว่าคือ
อ่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ